สวัสดีพี่น้องป้องปายที่เคารพรักนะครับผมมาพ้อกันนี่คือเก่าในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมากิน ตำซั่วหอยแครงหรือว่าตำหอยแครง2 กิโลครับพี่น้องแกะออกมาแล้วได้ตามที่เห็นเนี่ยแหละนะครับพี่น้องพอดีว่ามีแนวแกะครับซื้อแนวแกะมามันก็เลยแกะง่ายจักหน่อยซื้อมาแกะเองเลยนะครับโอ้น้ำลายออกขออภัยก่อนอื่นฟังได้ก็แล้วกันครับ ขนมจีนสีสยามนะครับปลาร้าเทพธิดาผมขายเองจังไดก็ฝากอุดหนุนให้กำลังใจกันในก็แล้วกันบ่ซื้อบ่หาบ่เป็นหยังทักไปคุยกันก็ได้นะครับผมเนาะจังไดก็ได้ขนาด200กรัม3ห่อร้อยนะครับเส้นเหนียวนุ่มแซ่บผู้ใดเคยซื้อแล้ว เพิ่นก็ รีวิวมาในทางที่ดีนะครับพี่น้องเนาะอ่ะบาดที่นี่ มากินกันแซ่บๆครับ เฮ้ยคักขนาด ปุ่นนะครับพี่น้อง อันนี้ อันฟันฟ้า เพาะเองครับ ทำเองเลย <coughs> บ่ได้ไปซื้ออยู่แมคโครแล้ว เฮ็ดเองได้กินหลายกว่าแต่ว่าต้องใช้เวลาครับ หาคืน ตามที่ผมเคยบอกพี่น้องล่ะที่ผมซื้อเมล็ดมา สดเข้าไปแล้วสิสมัครไหม แซ่บพี่น้องแซ่บ ให้เบิ่งเส้น ความเหนียวนุ่ม หอยแครง ยังสดๆอยู่ เพิ่นขายโลละ120 บาท ผมซื้อมา2 โล ซื้อมาพร้อมกับอัน กุ้งมังกรนะครับร้านเดียวกัน บ่น้อยๆเด้ พุ่น แต่ว่าลวกนี่ ผมลวกแบบสุกเลยครับ บ่ได้เอาแบบแดงเลือด จริงๆ อยากได้แบบนั้นเด้ แต่ว่าเบิ่งบ่เป็นครับ <laughs> ตะกี้บ่ทันซื้อแนวแกะ พอเฮาเพาะได้ครบ 5 มื้อแม่นบ่พี่น้อง เฮาโอเค เฮาพอละ เอาไปให้เขาสูดอากาศข้างนอกนะครับ เขาเรียกว่าไปเอาอิหยังผมก็ลืม <laughs> ไปรับออกซิเจนบ่ ให้มันเขียว แต่เผอิญว่า มื้อครบ 5 มื้อของผมเนี่ย ฝนตกครับ แดดบ่มี ผมก็เลย เอ้า บ่มีก็กินเข้าปากคือเก่าล่ะหั่นดอก บ่เขียวก็ได้หั่นดอก แซ่บคือเก่า คักขนาด มีแต่หอยแครงขอนอยู่นี่ครับ ต้องเอาช้อนตักเอา เดี๋ยวผมไปตอบเด้อครับเด้อ พี่น้องทักไลน์มาสั่งของ ขอบพระคุณหลายๆ นะครับ คือทรงสิอิ่มแท้เนาะบาดนี้ นำบ้าน หามุมถ่ายบ่ได้ครับ <laughs> ได้มุมใดก็คือมุมนั้นนะ บ่ไหวครับพี่น้อง อิ่มแล้ว เหลือตรงนี้ก็สิบ่ทอนไว้ก็ล้าง ให้มันเหลือแต่หอยแครงนะครับ บ่ไหวอีหลี บ่ไหวก็บ่ฝืน ผมสิเป็นแบบนี้นะครับ แล้วแต่สิว่ากินบ่เคยเบิด บางอัน มันก็ย่อมเบิด ย่อมบ่เบิดนะครับพี่น้องเนาะ เฮาอิ่มเฮาก็บ่ไปฝืนนะครับ คันถามว่า เราเป็นหยังคือเฮ็ดมาหลาย มันบ่รู้ไงครับว่าเฮาสิกินอิ่มหรือบ่อิ่ม เพราะปกติผมมากินเบิด มันอาจจะเป็นนำผมกินเวย์ หรือว่ากินพวกอาหารเสริมที่เป็นโปรตีนไหมครับพี่น้อง มันมีแนวเฮ็ดให้อิ่มเร็วไหม เทิงอยากลดหุ่นเทิงกิน <laughs> เอ้า ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่ให้การติดตามนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ได้ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือว่าเป็นกำลังใจให้กันแหน่ก็แล้วกัน พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ